ในสมัยของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสก็มีการจัดการศึกษากันอย่างก้าวหน้าจนพุทธศาสนามีความมั่นคง แต่ว่าหลักคำสอนที่เป็นตัวคำสอนของพุทธศาสนาก็คือ การดับทุกข์หลุดพ้นคือได้มรรคผลนิพพานเนี่ยกลับเลือนหายไปจากสังคม มีแต่ความเจริญในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของปริยัติและก็ปฏิบัติ มีการปฏิรูปมีการศึกษาอย่างเป็นระบบ แต่เป็นในแง่ของเชิงหลักการความรู้ทฤษฎีในเชิงของวิทยาศาสตร์ ที่ในสมัยนั้น ผู้นำของประเทศคือในหลวงต้องการที่จะสะท้อนให้เห็นว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาในเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อให้คนต่างชาติยอมรับจนถึงขนาดว่าพระองค์คำนวณสุริยคติ และได้รับการขนานนามว่าเป็นพระบิดาของวิทยาศาสตร์ไทย แต่การนำหลักธรรมของศาสนาเพื่อดับทุกข์ เพื่อให้ปฏิบัติให้ถึงพระนิพพานนั้น กลับกลายว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ แต่เมื่อมีบุคคลคนหนึ่งบวชศึกษาเรียนรู้ และก็ปฏิบัตินำหลักธรรมที่เป็นความรู้ในเชิงทฤษฎี และก็ตัวประพฤติปฏิบัติที่ฝึกตัวเองอย่างอุกฤษ มาสั่งสอนอบรมจนเราเข้าใจหลักศาสนา และการเปลี่ยนความคิดจากการที่เมื่อก่อนมองว่านิพพานเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะมีได้ หรือเป็นเรื่องของชาติหน้านั้นค่อยๆหายไป ดังนั้นวันนี้อาตมาในฐานะของพระสงฆ์ ในฐานะที่วันนี้เป็นวัน พุทธทาสรำลึกเนี่ยก็อยากจะพูด เรื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อพุทธทาสแต่ว่าประวัติของท่านการงานของท่านนี่มากมายเหลือเกิน ในการที่จะเอามาพูดคุย ในระยะเวลาสั้นก็เลยอยากจะคุยสัก3ประเด็นสัก4ประเด็นด้วยกัน ก็คือประเด็นแรกก็อยากจะคุยกับ นำพวกเราทุกคนระลึกถึงหลวงพ่อพุทธทาส ว่าหลวงพ่อพุทธทาสนี่คือใคร ประเด็นที่2ก็อยากจะคุยเรื่องของปณิธาน เมื่อเรารู้จักหลวงพ่อพุทธทาสแล้วก็จะรู้จักว่าปณิธานของหลวงพ่อพุทธทาส แล้วก็ประเด็นที่3ก็อยากจะคุยว่าเราได้อะไรจากหลวงพ่อพุทธทาส และสุดท้ายก็คือ ใช้เวลาประมาณ10นาทีในการให้เราทุกคนนั่งด้วยความสงบระลึกถึง หลวงพ่อพุทธทาส กัน10นาทีโดยการฟังเสียงท่าน เป็นการสรุป ดังนั้น เราทุกคนก็ทราบท่านทั้งหลายบางคนอาจจะไม่ทราบว่าหลวงพ่อพุทธทาสนี่เป็นใคร พุทธทาสเป็นใคร ชื่อเดิมของท่านเนี่ยชื่อว่าเงื่อม ท่านเป็น ชาวตำบลบ้านภูมิเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็เป็นลูกเป็นตระกูลคือตระกูลพ่อค้า พ่อนี่เป็นจีนดั้งเดิมที่อพยพมา แม่เป็นคนไทย ชื่อว่าคุณแม่เคลื่อน แล้วก็มีพี่น้องด้วยกัน3คน ท่านเป็นคนโต มีน้องชายชื่อว่านาย ธรรมธาตุ ชื่อยี่เกย แล้วก็มีน้องสาวคนสุดท้อง มีพี่น้องด้วยกัน3คน เป็นตระกูลพาณิชย์ ชื่อว่าพาณิชย์ ในวัยหนุ่มเนี่ยท่านก็ เมื่อหลังก่อนเป็นวัยหนุ่มท่านก็จบการศึกษาเรียนโรงเรียนในอำเภอไชยานั้น ไชยานั้นเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดไม่ได้เป็นอำเภอดังปัจจุบัน เมื่อจบม.3 แล้วท่านก็ ออกไปช่วยงาน เพราะว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคลมปัจจุบัน ท่านต้องออกไปเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการค้าขาย ต้องล่องเรือ ลงเรือ ไปเอาของที่บ้านดอนแล้วกลับมาที่ไชยาขนของ ขายทำงานค้าขายอยู่อย่างนี้ช่วยมารดา ตอนเด็กๆนี่ ได้รับการเลี้ยงดูจากแม่ซึ่งเป็นคนที่มีความเข้าใจหลักของพระศาสนาเป็นอย่างมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อพุทธทาสท่านพูดว่าท่านได้อะไรเนี่ยจากแม่มาก ท่านพูดเมื่อหลังจากที่ท่านทำหน้าที่จนเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกแล้วเนี่ย ท่านบอกว่าท่านเสียใจ คือเป็นคำพูดแต่ว่าใจท่านก็คงไม่เสียใจนะ แต่ว่าท่านบอกว่าท่าน เสียใจว่าท่านไม่ได้พูดธรรมะ ที่ท่านศึกษามาลึกซึ้งแล้วเนี่ยให้แม่ได้เข้าใจมากนัก เพราะแม่ท่านเสียชีวิตไปก่อน เพราะท่านบอกว่าท่านได้อะไรจากแม่มาก เช่นความละเอียด ความรอบคอบ ความใจเย็น ท่านกล่าวว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งในแม่เนี่ยปลูก สอนให้ปลูกกล้วย แล้วก็ให้ท่องคาถา คาถาว่าไงเอ่ย แม่บอกว่าเวลาปลูกกล้วยแล้วก็เอาดินถมเนี่ย ให้ท่องคาถาว่า คนกิน เป็นบุญ นกกินเป็นทาน นะ คนกิน ได้บุญ นกกินได้เป็นทาน เป็นบุญเป็นทาน นี่คือคาถาในการปลูกกล้วย ดังนั้นเมื่อเราปลูกกล้วยไปแล้วเนี่ย กล้วยมันออกลูกใครมาขโมยก็ถือว่าได้อะไรอยู่ ได้บุญ นกมากินก็ เป็นทานไป ไม่มีใครมาขโมยของ ไม่มีของที่จะให้ใครขโมย นี่แม่ฝึกท่านบอกว่าท่านได้อะไรจากแม่นี่มาก อันนี้ ดังนั้นเมื่ออายุครบบวช 20 ปี ท่านก็บวช เรียกว่าบวชตามประเพณี ที่ชาวไทยเคยมีในขณะนั้น บวช ตามประเพณี แล้วก็ บวชพรรษาแรกก็สอบนักธรรมตรี แล้วก็เทศไปด้วยโยม ตีกลองให้คนมาฟังธรรมะ แล้วคนก็ชอบกันมากว่าคุณเงื่อมเนี่ย เทศดีฟังง่าย เพราะเมื่อก่อนการเทศต้องอ่านใบหนังสือคัมภีร์ใบลาน จะไปเทศนั่งอย่างนี้ไม่ได้ ท่านก็เทศ แล้วก็เรียนนักธรรมตรีโทเอกจบ3ปีทีละชั้นทีละชั้นสอนไปด้วย เมื่อจบนักธรรมเอกเข้าไปสอนเป็นครูสอนนักธรรมที่วัดพระบรมธาตุชัยยา ซึ่งเป็นพระรามหลวง ไปสอนอยู่ในปีนั้นประวัติกล่าวว่าท่านสอนนักธรรมเนี่ย มีนักเรียน30รูป เจ้าคณะ ท่านเจ้าอาวาสซึ่งเป็นท่านพระครูเนี่ยท่านบอกว่า ผมไปฟังคุณเงื่อมสอนและเพลิน ผมก็เรียนจบนะแต่ว่าฟังคุณเงื่อมสอนนักธรรมเนี่ยเพลิน ท่านอธิบายดีมาก ท่านเขียนไป อธิบายไป จนการสอบในขณะนั้นพระนวกะนี่สอบผ่าน 29 รูป มีรูปเดียวที่ตก <laughs> มีรูปเดียวที่ตก <coughs> อันนี้เล่าโดยหลวงพ่อปัญญา แล้วอยู่มาครั้งหนึ่งท่านก็ไปอาบไปสรงน้ำในคลองตอนกลางคืน ก็คุยกับท่านเจ้าอาวาส ว่าคุณเงื่อมเนี่ยคุณจะทำอย่างไร คุณจะสึกไหม ฉัน มา พระเงื่อมก็คือหลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกเขาคงจะสึกต้องให้ยี่เก้ยบวชบ้าง แต่ปรากฏว่าเจ้าวาดบอกว่าพระครูนั้นท่านบอกว่า คงไม่ต้องให้ยี่เก้ยบวชเพราะว่าการกระทำของยี่เก้ยเหมือนพระอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยไม่ต้องบวช เพราะว่าแล้วก็ท่านเจ้าวาดบอกถ้าคุณจะทำงานให้กับพระศาสนาให้กับคนทุกโลกให้ทั่วโลก น่าจะ บวชเป็นพระต่อไป ท่านก็ยกตัวอย่างพระพุทธเจ้า ในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าวาด พระพุทธเจ้านี่ออกบวชเป็นกษัตริย์แต่ออกบวช ทำงานให้คนได้หลายได้มากกว่าการครองเรือน หลวงพ่อพุทธทาสท่านก็บอกว่าถ้างั้นผมต้องไปเรียนบาลีที่กรุงเทพ แต่ท้ายสุดท่านก็ไปเรียนบาลีที่ อยู่วัดปทุมคงคาแล้วก็ได้ปริญญาธรรม3ประโยค <coughs> แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะไปต่างประเทศคือไปดู พระทิเบต ไปดูไปอินเดียเพื่อไปดูพวกฤาษีว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ <coughs> แต่ก็ความคิดนั้นก็เปลี่ยนไป ก็เลยกลับไปทำงานที่บ้าน แล้วในท้ายที่สุดก็ตั้งคณะธรรมทานขึ้นมาทำงาน ไปอยู่วัดร้างวัดเรียกว่าวัดปังจิก วัดปังจิกก็เป็นเมื่อก่อนเป็นวัดประจำจังหวัดอำเภอไชยา แต่ต่อมาเจ้าคณะจังหวัดก็เปลี่ยนไปอยู่วัด สมุหคานิ Mitr ซึ่งเป็นวัดหลวงที่สร้างใหม่ วัดนั้นก็เลยเป็นวัดร้าง แต่เป็นวัดที่เงียบหลวงพ่อพุทธทาสก็เลยไปใช้วัดนั้นเป็นที่ศึกษาปฏิบัติ แล้วก็มีสายลวด ทำอย่างดีคือไม่ ให้ใครไปยุ่งศึกษาปฏิบัติอย่างดี จนชาวบ้านที่เป็นอิสลามที่นั่นก็มองว่าท่านเป็นคนบ้า เพราะว่า เวลาท่านบิณฑบาตเสร็จก็จะล็อกกุญแจไม่ให้คนเข้าไป อยู่คนเดียว ศึกษาหลักธรรมปฏิบัติ